อันสมเด็จ พระมหา กษัตริย์ เก่งมากปรบมือให้น้องเลยลูก โอ้โห เอ๊ะ เสียงใครเบาไปไหม ลาซิน เสียงขยับมาลูก เอาดังๆค่ะ อ่ะ งั้นต่อไปขอลาซินคนเดียวนะ ขอองศาสอนน้องด้วยนะลูก เดี๋ยวเผื่อน้องร้องไม่ได้นะ หันไปบอกน้องด้วยนะ 3 4บอกน้องด้วยลูก เตรียมตัวนะลาเซนลูก ไป อัน สมเด็จ พระ เออ เออ เออเออ เออ เออ กษัตริย์ดังๆลูก น้องก็ยังร้องได้นะปรบมือให้น้องหน่อยลูก